สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล เมื่อคืนใครฝันอะไรดี
ได้ยิน แม่ก็ปลุกว่าพ่อฟื้น ไปปลุกกับแม่ โอ๊ย เขาคุยกันกับโอ้ เอ้า โอ้ ไปนู่นได้ ไป
โอ้ กลับไปแล้ว
โอ้ย เขามาแล้วล่ะ ค่อยได้ยินเสียงรถ
ไม่ โอ้
ไม่ได้ โอ้ โอ้ ไม่ได้มา โอ้ กลับบ้าน
โอ้ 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 ว่าซั่น ได้ยินแบบนี้
ไม่ใช่โอ้แล้ว โอ้ยโอ้ยเลยเหรอแม่
เออ หูแต่ได้ยินว่าโอ้ โอ้
แสดง
ก็เลยเรียก
แม่ ข้างหลังแม่ให้พ่อมาปลุกผมด้วยเด้อ
แม่จะไปปลุกเองเท่านั้นน่ะ
ทุบประตูเลย
พ่อจิมนี่ขวัญอ่อน
ตื่น
อ่อนครับ อ่อน
เออ อ่อนมาก เมื่อคืนเราคุยกัน
เห็นไหม เขาถึงบอกว่าเวลาเด็กๆ เขาถึงไม่ให้เล่า
ผมไปลงคลิปไง
ใช่ไหม
ผมก็ไปเล่า
เพราะเด็กมันจิตอ่อนไง
เสริมอีกทีนี้
ไปเล่า
ไปเล่าเสริม
แสดงว่าพ่อจิมจิตอ่อนเนาะ ที่ไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง
บอกไม่ให้พูดแล้วมั้งเนาะ ก็เลยอำ
น่าจะปะ
ก็ขอขมา ขอขมาแล้วหายเหนื่อยเด้อ
ไม่ ผมก็ลุกขึ้นมาพอ
เลยนะคะนี่ นี่นะคะ แต่งหน้าสดๆ เลยเหรอแม่บุญถิน โอ้ แม่บุญถินเอาต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ FC นะคะนี่ แม่มาโชว์หน่อยสิ
แต่ทางบ้านนี่ ทางบ้านไม่ให้
ไหน
เราทาแป้งหน่อย เพราะเราทาปากแดงนะ มันจะดูดี ไม่งั้นหน้ามันจะ
FC ใครสวย
ทางบ้านเนี่ยเขาให้อภัยเลยนะแม่ถิน
สีเหลืองสวยไหมคะ FC นะคะ
เดี๋ยวเขาจะมาหาแล้ว
ว้า
เขาจะมาหาแล้วนี่
แม่ถิน
โอ้ มาเมื่อคืน
ไปทา
ขอบคุณ FC นะคะ อันนี้แม่ออฟนะคะ แม่ออฟ
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ยายหมอนนะคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามยายด้วยเด้อ
แม่
แต่งงานกันใหม่เหรอ
แม่
ขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
อายทำไม อยู่กันมาตั้ง 50 กว่าปีแล้ว
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าป้าถินนี่จะเอาไอ้ที่รัก
แม่คำสาย
ตอนนี้นางรำก็พร้อมแล้ว ก็รออยู่อีกคนนึงนะคะ ยังไม่มานะคะ FC นะคะ นายรำเราก็พร้อมหมดแล้วนะคะ
หักค่าตัวครึ่งหนึ่ง ใครยุ่งกับขากล้อง
ใครลืมอะไรนะพ่อ พามาดูดอกไม้นะคะ รูปหัวใจดอกไม้นะคะนี่ ว้าว ยายขอไปเดินก่อนนะคะ นี่นะคะ FC นะคะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ FC นะคะ สวยมากเลยนะคะ งามที่สุดเลยก็คือวังปู่ปาริจิตนี่นะคะ ก็ดอกไม้ก็เมื่อคืนฝนตกใส่นะคะ ก็สวยงามมากนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ก็ฝาก FC ติดตามดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ใส่ล่ามสีเหลืองนะคะ ไม่รู้จะให้ FC ดูอะไรนะคะ ยายก็จะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยเด้อ นี่นะคะ ให้ดูปู่ปาริจิตนะคะนี่ สวยงามนะคะ สีทองนะคะ โดนแสงแดดแล้วก็จะสีทองสวยงามมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจใครหายก็มาตามเอาที่นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะนี่ สวยไหมคะ FC นะคะ เดี๋ยวยายจะเดินให้ดูอีกรอบนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ดูดอกไม้นะคะ FC นี่หนูนาก็เดินมาพอดีเลยนะคะ ตอนแรกทำไมไม่มาเข้าเฟรมกับยายด้วย ใช่ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทางนี้ก็สวนสุขนะคะ FC นะคะ วังปู่ปาริจิตปักหมุดมาได้เลยนะคะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ ปักวังปู่ปาริจิตเลยนะคะ ทุ่งนาลุงพลก็ถึงเลยนะคะ เดี๋ยวก็ยายจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ พี่ติ๊มเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูมากมายสำหรับเช้านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีวันนี้ก็ขอบคุณลุงป้านะคะ ที่อยู่ได้นานขนาดนี้ก็ขอบคุณลุงป้าด้วยนะคะ ยายมองไม่เห็นว่ามันกี่นาทีแล้วนะคะ มองไม่เห็นไม่รู้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณค่ะ